สบายดี สบายดี FC ทุกๆ ท่าน สบายดี FC ที่ฮักแพงเนาะ พบพ้อกับช่อง Nong Cat คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ Nong Cat ก็สิมาตอบคำถามของ FC เนาะ ตอบคำถามของ FC ว่า Nong Cat ออกมานอนนานำแม่บ่เนาะ Nong Cat ออกมานอนนาแต่มื้อคืนแล้วพี่น้อง ออกมานอนแต่มื้อคืน แต่ว่าเฒ่าแม่เพิ่นบ่ได้นอนนำดอกพี่น้อง <coughs> เฒ่าแม่เพิ่นบ่ได้นอนนำในเถียงนี่นะ ค่ำมาแล้วกินข้าวกินน้ำแล้ว แล้วเฮานะให้เฒ่าแม่ขึ้นไปนอนอยู่เถียงแม่น้องเทน ขึ้นไปนอนอยู่เฮือนแม่เฒ่า ไปนอนอยู่เฮือนแม่น้องเทนพู้นแหละ ให้เพิ่นมีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ กินข้าวแล้วอาบน้ำแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปนอนอยู่พุ้น ตื่นมาเพิ่นก็ลงมา <coughs> ลงมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปเล่นอยู่พุ้น ลางเทื่อเพิ่นก็ขึ้นไปเล่นอยู่นำแม่เฒ่า แล้วก็กินนำแม่เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ถามว่า Nong Cat ออกมานอนนาบ่ นับจากมื้อคืนนี้เป็นต้นมาพี่น้อง เฮาก็ออกมานอนนา แล้วก็สิมานอนคู่มื้อพี่น้อง สิมานอนนานะเนาะ เฮาก็สิมานอนคู่มื้อ แล้วก็สิให้เฒ่าแม่น่ะ ขึ้นไปนอนอยู่นำแม่น้องเทน ก็ให้เวลาลาวหั้นแหละเนาะพี่น้อง ให้เวลาเฒ่าแม่ คนเฮาบ่พ้อแบบนี้ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ คือ FC หลายคนบอกหั้นแหละ คันบ่พ้อแบบนี้ก็บ่ฮู้ บ่ฮู้ถึงหัวอกหั้นนะพี่น้อง เฮาก็เข้าใจแม่ แต่เฮาก็บ่เคยก้าวก่ายเรื่องของแม่เด้ แม่ตัดสินใจแนวใดเฮาก็พร้อมที่สิฮับเนาะ เฮาให้แม่ตัดสินใจเอง เฮาบ่เคยแบบบังคับหั้นนะพี่น้อง บ่เคยเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตของแม่เลย แปลว่าแม่ตัดสินใจแนวใดก็ยอมฮับ แต่ในเมื่อแม่ตัดสินใจแนวนี้แล้ว เฮาก็ยอมฮับพี่น้อง แล้วก็บ่ได้อันนั้น บ่ได้ผิด บ่ได้เถียงกันดอกพี่น้อง แค่เฮาก็ให้เวลาแม่เนาะ คือแนวนี้แหละ เฮาก็ออกมานอนนาน่ะ ออกมานอนกับบ่าวไข่ <coughs> เฮาก็ออกมานอนกับบ่าวไข่ แล้วก็ให้เฒ่าแม่นะ เพิ่นก็ขึ้นไปนอนนำแม่น้องเทนอยู่พุ้น อยู่เทิงพุ้น เฮาก็ออกมานอน เฮาบ่ปะให้เพิ่นอยู่ผู้เดียวดอกพี่น้องเนาะ แม่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย <coughs> ก็เหลือเนาะ ก็คันเว้าพื้นแม่ก็บ่เหลือไผแล้ว ก็เหลือแต่เฮากับบ่าวไข่เนาะ เพราะว่า <coughs> ตามที่เฮาเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ละบ่าวได้บักลายบ่เฮ้ย แม่ขนุน
ขัวอยู่แล้ว
เลย FC ก็ถามกันเข้ามาว่าบ่าวไข่เศร้าไข่ละบ่น้องแคท ดีขึ้นแล้วพี่น้อง ดีขึ้นเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้ไข้ ก็ก่อนอื่นเบิดก็ ขอบคุณ FC เฒ่าแม่ทุกๆคนเนาะที่เป็นกำลังใจให้เฒ่าแม่แล้วก็เป็นห่วงเฒ่าแม่ แล้วก็ขอบคุณสุขุสุคนที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะ เฮาออกมานอนพี่น้องออกมานอนนา แล้วก็เฮาก็สิออกมานอนคู่มื้อบัดนี้นะ แต่ว่าเครื่องของเฮาบ่ได้ฮุบออกมาดอก ค่ำมาเฮาก็มานอนนั่นนี่นะยังกลางเว้นเฮาก็อยู่นา คันมีเวียกเมื่อเฮ็ดวัดเฮาก็เมื่อแล้วก็ค่ำมาเฮาก็ออกมานอนอาบน้ำแล้วเฮาก็ออกมา เพราะว่าเฮาบ่ได้ฮุบออกมาดอกเพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลกันเนาะ ก็ FC เพิ่นก็ถามว่า คือบ่ฮุบเขานอนบ้านน้องแคท นี่มันก็ส่ำบ้านแหละพี่น้องเอ้ยจักสิฮุบเขาไปหยัง จักน้อยผัดดำนา ผัดสิได้ฮุบกันออกมาอีกแล้วเนาะ ออกมานอนเอาพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ก็ ให้เพิ่นขึ้นไปนอนนำแม่น้องเทนกะมันก็ใช้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิใช้เวลาโดนเติบหั้นแหละพี่น้องไผบ่พ้อก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้เวลาเฒ่าแม่เพิ่นแหน่เนาะ FC ก็ แบบว่า หลายคนเพิ่นอยากให้เฒ่าแม่เพิ่นแต่งโตเปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุคใหม่นั่นนี่นะพี่น้อง เฒ่าแม่น่ะแนวนั้นแต่ได้มาพี่น้องเอ้ย บ่มักแต่งโต แบบ ปล่อยไปตามธรรมชาติ
สไตล์ไผสไตล์มัน
<laughs> ลูกเคยว่าสไตล์ไผสไตล์มันบอกใครว่าสไตล์ไผสไตล์มันพี่น้อง ถ้าแม่น่ะแต่ได้มาพี่น้องเอ้ย เว้าขออนุญาตนำพี่น้องเสื้อในแล้วยังบ่ใส่เราว่าใส่แล้วมันมัดคันยังหยอกยังแหยกเราอะ แบบว่า พัดแต่ได้อัน แต่ก่อนเราก็นุ่งอยู่ เสื้อแบบบ่แม่นเสื้อคลุมบ่แม่นเสื้อมักกะแหล่งอะนะพี่น้อง แล้วก็ได้น้องชายผู้หลามานี่ มันใหญ่เป็นบ่าวมาแล้วก็ ปล่อยเลยแปลว่า คิดอีกแล้วก็สิคิดอีกอย่างหนึ่งว่าเฒ่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้าก็ใหญ่เบิดเลยจักสิแต่งไว้ให้หยังหั้นนะ ก็บ่มีไผคิดดอกว่าสิมีเรื่องแบบนี้เข้ามานะเนาะพี่น้อง ลูกก็จนได้ไผได้เคยเบิดเลย FC ก็ถามกันเข้ามาว่า บ่พามีลูกกับ เฒ่าแม่จักคนมีผู้เดียวพี่น้องมีแต่น้องต้นนั่นแหละ มีแต่ลูก มีแต่น้องไส้หลาหั่นแหละ เฮากับพ่อน้องแทนน่ะกะ อีกพ่อหนึ่ง ถ้าแม่เราก็เคยผ่านมาได้พี่น้องเอ้ย แล้วเราก็เชื่อว่า เทื่อนี้เราก็สิผ่านไปได้คือกันเนาะ เพราะว่าบ่ ลูกเต้าบ่มีไผบังคับเพิ่นเด้เพิ่นตัดสินใจเอง เพิ่นตัดสินใจเลือกแบบนี้เองเนาะแบบว่า เราก็เลือก ที่สิแบบว่า เลือกแบบว่าให้เจ้าของถูกหน่อยที่สุดนะพี่น้อง คันแบบว่าสิเลือกอยู่แบบ ปล่อยให้เขาไปแบบนี้ถ้าให้เขากลับมา เขาก็บ่มามันสิถูกหลายกว่าพี่น้อง อันนี้จบๆไปแล้วก็ มันอาจสิถูกแต่แรกๆแต่ว่าต่อไป เวลามันก็ สิเฮ็ดให้ทุกอย่างดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเว้าส่ำนี้แหละ แต่ว่าในหน้านี่นะเฮากับเบาไข่สิออกมานอนบัดนี้นะ แต่ว่าเขาของเฮาก็บ่ได้ฮุบออกมาดอก ตื่นมาเฮาก็เมื่ออาบน้ำกะค่ำมาเฮาก็ เมื่ออาบแล้วเฮาก็ออกมานอน เพราะว่า เฮาบอกให้เพิ่นเมื่อนอนอยู่บ้านอยู่เฒ่าแม่นะกะเพิ่นว่า โอ้ยเพิ่นว่าบ่เมื่อดอกขึ้นไปนอนนำแม่เฒ่านี่แหละย่างเมื่อย่างมาเพิ่นว่า กะ แล้วแต่ความสบายใจของเราเนาะ ก็ให้เวลาเราพุ่นแหละ บัด เรา ลืมเล่าอันนั้นเราก็สิกลับมาสดใสคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มันยังใหม่ๆเนาะ มันยังใหม่ๆไผก็ ยังทำใจบ่ได้ คือเฮาเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันไผบ่พ้อก็บ่ฮู้ FC เพิ่นก็เป็นห่วงเฒ่าแม่ก็ ขอบคุณ FC เฒ่าแม่หลายๆที่เป็นห่วงเนาะ ให้น้องแคทออกมานอนหน้านำเฒ่าแม่เด้อ เฮาออกมานอนหน้าแล้วพี่น้องแต่ว่า ให้เฒ่าแม่ขึ้นไปนอนนำเขาแม่เฒ่านอนนำเขาแม่น้องเทนเนาะ เพิ่นก็สิ คุยมีหมู่ปากหมู่เว้าหมู่คุยนะพี่น้อง ในเที่ยงเฮาก็นอน ออกมานอนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ฝันหยัง บ่ได้ฝันหยังเลย สาเหตุที่บ่ฝันนั่นก็นอนบ่หลับพี่น้อง หมาก็เห่าอยู่ เฮาว่าเฮาสิปิดไฟมื้อนี้ปิดไฟนอนเฮาว่าบ่เปิดไฟให้มันเห็นหุ่งเฒ่าแม่แล้วว่า โอ้ยลาวอะ หมามันเห็นกับตาดีแหละเราว่าปิดมันเห็นก็เห็นเรา กองเห่าอยู่เนาะพี่น้อง เห่างัวเห่าควายแล้วมันย่างไปย่างมาเนาะ ยามกลางคืนของยามนี่ผัดงัวควายผัด เขาเจ้าบ่ได้หาเมือผูกตามหลักตามแหล่งหั้นนะ เพราะว่าหน้าแล้ง หน้าแล้งก็ปล่อยตามธรรมชาติเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เป็นห่วงเฒ่าแม่ แล้วก็เป็นห่วงครอบครัวเฮาเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านแหละที่คอยส่งกำลังใจกันเข้ามา เฮาก็ขอบคุณหลายๆ เฒ่าแม่ก็รอเวลาเนาะ รอเวลา รอเวลาเพิ่นดีขึ้น ให้เวลาเพิ่นไปเรื่อยๆ เฒ่าแม่ก็ ยามกลางเว็นลาวก็อยู่เทิงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนแม่เฒ่าพู้นแหละ ลาวบ่ได้อยู่ผู้เดียวดอก ยามกลางคืนก็คือนอนอยู่พุ้น ยามกลางเว็นก็คือเล่นอยู่พุ้น เบิดหั้นก็เข้าเล่นนำแม่ใหญ่อยู่บ้าน เพิ่นบ่ได้อยู่ผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี